เรื่องเด็ก easy เสียศักดิ์ศรี
นี่มันพระอะไรกันเนี่ย โมฮอกมาเลย
LGBTQ รู้จักไหมไอ้เหี้ย
เหมือนบ้านใหญ่ๆว่ะ
มันใหญ่แน่
เนี่ยบ้านหลังนี้เหรอ
ไป
โหบ้านใหญ่ซะด้วย บัตรหลวงเลย ส่งโมฮอคมาเลย
นี่
โอ้
crucifix อยู่นี่อันนึง
เอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
อุ้ยตกใจหมดเลยแม่งมาตอนไหนวะ
ข้างนอกมีอะไรเนี่ย
มาเร็ว
แล้วมึง
เฮ้ยขวาขวาขวากลางหมดเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยจูออนไอ้เหี้ย
เอ้ยเกือบ
โอ้โห โอ้ว่าขนาดนี้ครับรอ
มันจะมาโมกกูเลยไอ้เหี้ย จะคานมาโมกกู
จูอ่อน
โอ้ยจะมาแล้วไอ้
เฮ้ย
วิ่ง
เอามาคือรับรอ
เออ
In the name of the Lord, I command you.
เอ้ยด้านซ้ายมา
In the name of the Lord, I command you.
ไอ้สัตว์นี่มีตรงกลางด้วยคือ
นี่ไงซิมโบอันหนึ่งได้แล้ว
นี่
เดี๋ยวกู
อ่านว่าน่าเกลียดเลย
โอ้โหฮิฮิฮิโหออกมาจากเตียง
วิ่งไปเลย อะไรวะเงาดำ
เงาดำๆ
นะทำอะไรไม่ได้หรอก
ให้มันจับคอทีดิ
อิติปิโสภควาไปแล้ว
มันฝรั่งเว้ย
ใครคำราม
เฮ้ยบันไดตรงบันไดปะ โอ้ยสปีดมาเลย
เฮ้ยเสียง อย่าสปีดอะ อย่าสปีด
<chuckles>
มองไม่เห็นอะไรเลย อย่างนี้มืดจังเลยครับ
ไปไหนกันนี่เดินวนอยู่ตรงนี้ตั้งนาน
เออเดินดิเดินนำ
สองดิไอ้เหี้ยใครมีไฟก็นำไปดิโอ้โห
เดิน
เออ
เนี่ย มกหลีมกหลีมกหลี <chuckles>
มกมกมก
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
อะไรอะไรอะไร อุ้ยจะตกใจหน้ามึงอีเบสอี ห้องน้ำมีไหม เป็นลังไม้ใช่ไหม
เฮ้ยโอ้เลย
อะไร ไฟไม่มีเฮ้ยแต่
นี่มัน
ใหญ่จริงจังวะ เฮ้ย
คนสู้ผีนี่
ไปเอาไป
เขาเคาะเรียกตลอดเลยเรียกเปียกเลย
ห้องนี้เปิดได้ไหม
เปิดประตูให้เปียกหน่อย
เฮ้ยมันไม่เห็นมี หรือมีห้องข้างนอกอยู่วะ
เอ้ยตรงทางเฮ้ยไปดูทางเข้ามันจะมีเหมือนทางขวาเป็นประตูไป
โอ้ยเหี้ยขนาด
โอ
เออ้เฮ้ยมาไวด้วย
ยใหญ่ ว้ายเหี้ย
เดิน
เดินอย่างไวเลย
เดินใส่
ใหญ่สปีดไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ลงเลยลงกัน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 
ลงไปดีกว่า
เฮ้ย
แม่งเอ้ย
เฮ้ย
อะไรไปเด็ก
โอ้มันรังเดียวกันสองกันเรียบร้อยไปสวด
ไปสวดไปสวด
สวดอภิธรรมหน่อย
สวดเลยโอ้ยชักดิ้นชักงอโอ้โห ยิโยโชภควา
แปลงร่าง
ตัง
ดิจิโวดิจิโว
ตัง ดาเย
มี
เนี่ยดิจิโวด้วย
ตึงตึง
มันด้วยดิจิโว
ตึงตึงตึง ตึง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  ตึงไอ้เหี้ยจบแล้วทำไมไม่เปลี่ยนร่างอะ
จบเลย ไปเปลี่ยนร่าง โอ้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส บอกแม่มันคัดจ้างมาด้วยนะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว พระรีไถเงิน
น้องดูอ่อนแรงนะแต่ เอาน้ำอมฤตให้น้องกินหน่อยดิ <chuckles>
เชี่ย เกมไม่ค่อยมีอะไรเลยวะ
เออ